อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
มหาโพธิง
มหาโพธิง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
วัชระอาสนัง
วัชระอาสนัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
มหาเจติยัง
มหาเจติยัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธปฏิมัง
พุทธปฏิมัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ซึ่งพระพุทธเจ้า
ซึ่งพระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
ต้นพระศรีมหาโพ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ธิ์ พระแท่นวัชระอาสน์
พระแท่นวัชระอาสน์
พระมหาธาตุเจดี
พระมหาธาตุเจดีย์
ย์ ศรีพุทธคยา
ศรีพุทธคยา
องค์หลวงพ่อพุทธเมตตา
องค์หลวงพ่อพระพุทธเมตตา
ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยเครื่องสักการะ
ที่น้อมนำมาทั้งหลายเหล่านี
ที่น้อมนำมาทั้งหลายเหล่านี้
้ ด้วยเสียงก้าว
ด้วยเสียงกล้าว
จรดศีรษะหนึ่งครั้งจากนี้ไปบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาสังเวชนียสถานนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ วันทามิภันเต ภควา อิมัง โพธิรุกขัง เจติยัง สังเวชนียัง ฐานัง ยัตถาคตุมเห สัทธัสสะ กุรบุตสสะ ทัศนียัง อิทะขยาสีเส ปูชาระเห สักการะภูเต มะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทธัง สาธุโนภันเต อิเมหิ สกการเรหิ อภิปูชยามิ สวากขาตัญจา นะมามิไมหัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ได้จาริกมา ตามรอยบาทพระศาสดา มาถึงแล้ว ยังณสถานที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระแท่นวัชระอาสน์ พระมหาธาตุเจดีย์ ศรีพุทธคยา องค์พุทธปฏิมา อันมีนามว่า พระพุทธเมตตา และเป็นสถานที่ กุลบุตรกุลธิดา ควรทัศนา บูชาสักการะ ณเมืองพุทธคยาแห่งนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ขอบูชาโดยยิ่ง ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยเครื่องสักการะ
ที่น้อมนำมาทั้งหลายเหล่านี
ที่น้อมนำมาทั้งหลายเหล่านี้
้ และขอน้อมระลึกถึง
และขอน้อมระลึกถึง
พระธรรมที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
พระธรรมที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ด้วยเสียงก้าว
ด้วยเสียงกล้าว
กราบลงหนึ่งครั้ง ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการบูชาสักการะ
แห่งการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญ
น สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง คัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต ธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ โยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ พาหุงสหสมภิเนมิตสาวุธันตังกีเมกรังอุกิตโกรัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเร จิตสาภรติงโครัมปนารวกมาธรรมทาทยาคังกันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเต ตุเตชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอธิมาทบุตังทาวาจิจากมสเนวสุธารุนันตัง บุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคาคมติหาตสุธา ทาวันติโยชนะปะทังกุริมารวันตังเอเทปิสังกตมโนจิตวามุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตมุตรังอิวคาปินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินา
จิตวามุนิน
โทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันทปุตังปัญญาปฏิปชริโต มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุจคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเท
พุทธเก
นะธรรมาปยันโตเอตุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติปุจเก ตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาทิทานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเต ตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันเยหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขัง ยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปาโตสัมโพ เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนันทิวัตโนเอวังกวังวิจโยโหหิชยา กเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตัง สุปปาทังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมัง ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเถ ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเต Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Arahaṃ
sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ถ่ายรูปด้านใน ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้เจริญชัยมงคลคาถาพร้อมๆ กันนะครับ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse Paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.